มาชมวิธีการอัด พระหยดน้ำเนื้อผง หลวงปู่สิงห์วัดแก้วโกวารามจังหวัดกระบี่องค์นี้นะครับ กับกรอบพระทรงหยดน้ำใบนี้นะครับเรามาลองดูเลยครับว่าจะมีวิธีการอัดอย่างไร เริ่มแรก ให้ใช้คัตเตอร์แงะตรงใต้หูตรงส่วนนี้ก่อนนะครับเพื่อแยกกรอบออกมาเป็นสองด้านแบบนี้ครับ เมื่อแยกกรอบออกมาแล้วให้เราสังเกตว่าฝั่งที่มีซุ้มเนี่ยเป็นฝั่งด้านหน้า เราจะไม่ใช้นะครับเราจะไม่ใช้ในการอัดพระนะครับเราจะใช้ฝั่งที่อยู่ด้านหลังในการอัดพระก็คือมีขอบสองชั้น หลังจากนั้นให้นำหลวงปู่สิงห์มาวัดดูก่อนนะครับว่าจะต้องใช้ยางรองเบอร์ไหน เราใส่ลงไปแบบนี้แล้วให้เรากะประมาณเอานะครับระหว่างรูปของหลวงปู่กับขอบกรอบเนี่ยว่ามีความห่างเท่าไหร่ อันนี้ ห่างไม่เยอะนะครับเราก็ใช้ยางรองเบอร์บางได้ กรอบใบนี้เนี่ยลูก ท่านสามารถที่จะเอาไปใส่เหรียญที่แบบมีหูอยู่ข้างบนก็ได้นะครับเหรียญหยดน้ำแบบนี้ที่มีหูอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับก็ใส่ได้ แต่เนื่องจาก พิมพ์หยดน้ำพิมพ์นี้ไม่มีหูเราก็ต้องใส่แบบนี้แบบธรรมดาไปเลยครับ เมื่อเรา วัดขนาดได้ที่แล้วเราก็ไปนำยางรองเบอร์บางแบบนี้นะครับ วิธีการพันก็คือให้เริ่มพันจากส่วนข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้หัวแม่มือซ้ายกดไว้ แล้วก็พันมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับพันมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ไล่กดตามมาเรื่อยๆแบบนี้ ครับพอมาถึงจุดสิ้นสุด ฝั่งเนี้ยฝั่ง หัวแม่มือฝั่งซ้ายนะครับเราก็จะดันยางไว้เห็นไหมครับเราจะดันยางฝั่งนี้ไว้ ส่วนฝั่งขวานี่เราจะจับรวบไปเลยทั้งยางทั้งกรอบ หลังจากนั้นก็ให้ตัด ยางส่วนเกินออก แบบนี้ครับแล้วก็ใส่ลงไป ถ้าพันถูกต้องเนี่ยจะแน่นนะครับเห็นไหมครับจะไม่หลุดออกมาจะแน่น เสร็จแล้วให้นำรูปหลวงปู่มาใส่แบบหงายหน้าแบบนี้นะครับ ใส่แบบหงายหน้าแบบนี้ แล้วก็กดลงไป กดเบาๆนะครับ กดลงไปเบาๆ แล้วก็หันหลังกลับมาดูก็ได้ครับแล้วก็กดมาจากด้านหน้า รูปที่เป็นเนื้อผงเนี่ย ส่วนใหญ่เวลากดเนี่ยเราควรจะกด2นิ้วนะครับอย่าใช้นิ้วเดียวเพราะอาจจะแตกได้ หลังจากที่เห็นว่า ได้ที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เริ่มตัดยางที่ขอบออกแบบนี้นะครับ วิธีการตัดก็คือพยายามตัดให้เสมอกับขอบนะครับเพราะว่าถ้าไม่เสมอเนี่ยยางมันจะดันฝาหน้าให้เผยอครับ เมื่อเราตัดยางออกได้ที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเสมอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำฝา หน้ามาครอบ ฝั่งนี้มีเขี้ยวอยู่นะครับฝั่งนี้มีรูเราต้องครอบให้เข้ากันแบบนี้นะครับ เมื่อครอบเข้ากันแล้วก็กดลงไปเลยครับ เห็นไหมครับถ้าอัดถูกต้องเนี่ยแทบไม่ต้องใช้ครีมในการบีบเลย เรียบสนิทครับทั้งสองด้าน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ